มีไวโอเลตครับผมจะเอาครับผมบอกเลยว่าผมจะกากบาท ulti ดักไปหนึ่ง step ปุ๊บแล้วก็ชาร์จเข้าไปเพียงเข้าไปแล้วฟันฟันโดนไปดิกากบาทเป็นตัว X ชาร์จแตกเข้าไปนี่ไง Onslaught น่าจะเหมาะสำหรับการไปเล่น offlane มากกว่าแหละ แต่ก็พอเล่นป่าได้นะ สี่จตุรทิศสี่จตุรทิศสี่จตุรทิศชาร์จทุกเช้าเราชาร์จกากบาทอีกหนึ่งที ทุกชาร์จเราชาร์จอุ้ยแรงแรงแรง2004โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับผมกับ tachi นะครับผมวันนี้เราก็มารีวิวในประมาณ rank con นะครับผมก็ได้เล่นไป jungle นะจริงๆก็ลองไปเล่น offlane ดูแล้ว offlane ก็เก่งครับแต่ jungle เนี่ยผมยังไม่ได้ลองเลยในคลิปนี้ผมก็จะมาลองให้ทุกคนดูนะครับว่าถ้าเราเอา tachi มาเล่นในตำแหน่ง jungle เนี่ยมันจะเก่งไหมนะครับผม
The blowing wind and the falling
รู้สึกว่าต้องอัพ skill หนึ่งนำอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะมาอธิบายทางด้าน skill กันดีกว่าครับ skill หนึ่งจะเป็นการปาคลื่นนะครับผมถ้าสมมุติว่าทำ stack 4ทิศได้ก็จะสามารถใช้ skill ในการกวาดได้แทนนะครับผม สามารถฟาร์ม2กองได้ด้วยนะครับผมนี่ชับๆนี่โคตรเฟี้ยวครับผม
Those who fall under the fanged sword.
skill 2จะเป็นการพุ่งแล้วก็ฟันรอบตัวนะครับผม มี damage แล้วก็ถ้าสมมติว่าตีฮีโร่เนี่ยจะลด cooldown ตี3ที cooldown reset นะครับผมค่อนข้างดีเลยนะครับสามารถ combo ได้รัวๆตัวนี้เป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างแปลกประหลาดกับตัวอื่นมากอยู่นะครับผมเพราะว่ามันต้องตีเป็นมุม4ทิศนะฮะถ้าไม่ตีมุม4ทิศตัวมันไม่ค่อยเก่งนะครับผม
Like a river in spring, reflecting the moon.
พลังแฝงที่ผมใช้ผมก็เป็นเอาเซตรวยมานะฮะทุกคนก็เป็นเซตนี้นะครับผมอาชิมมี่นะฮะ Shadow Blade Deadly Claw นะครับผม ปุ๊บปั๊บ ความเร็วในการฟาร์มถือว่าปกตินะสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ผมก็เอา rune เจาะร้อยกลางสปิริตมานะครับผม น่าจะเป็น rune ที่ดีสำหรับ jungle นะแต่ถ้าเล่น offlane ผมเล่นเป็น rune Golden Body นะครับผม
The sound of the waves.
โอริออนซาตานะเกมนี้ต้องออกนะครับการ CC นะครับผม ultimate จะเป็นการกากบาทนะครับผม กลางวงล้อมแล้วก็ฟันลงไปตรงกลางสามารถ reset skill หนึ่งได้ทันทีไม่ใช่สิต้องบอกว่าสามารถทำให้ใช้ skill หนึ่งในการแบบกวาดได้ทันทีนะครับผม เรียกว่าหล่อเท่สุดๆเกมนี้ผมชนกับเออร์รอลด้วยนะครับเนี่ย ว่าฟอร์เรนน่าจะผ่านทางนี้นะครับผมเปิดด้วย ulti เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ชาร์จสามารถใช้ skill 2 move ได้เขาใช้หมดแล้วเพื่อนฆ่าแม่งเลยสิ เออ skill หนึ่งไปไม่ต้องสี่ทิศหรอกฟันธรรมดานี่แหละไม่ต้องสี่ทิศหรอกไม่ต้องสี่ทิศหรอก มันต้อง first blood แล้วช็อตนี้โซลิเวอร์เลยแล้วกันนะฮะ แต่จริงๆธนูตีเร็วอาจจะดีกว่าก็ได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าอะไรดีเพราะผมรู้สึกว่าตัวมันต้องการ attack speed ค่อนข้างเยอะเลย เพราะฉะนั้นเราจะออกเป็น Fire Storm Bow ครับผมต้องการดูดเลือด <laughs> ตีครับ item ก็อาจจะมั่วๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่น่าเอา tachi มาเล่น jungle กันหรอกครับน่าจะมีแต่ผมนั่นแหละ <laughs> แต่ตัวมันต้องการ attack speed จริงๆนะผมสำหรับ tachi สำคัญมาก ช่วงเก็บ stack ที่สำคัญต้องการ moving speed ด้วย ปุ๊บชุบปั๊บปั๊บ ตีเป็นมุมครับ2 3มุมล่างมุมล่างมุมล่างเสร็จปุ๊บเราชาร์จได้นี่ครับผมบอลเลนมากากบาทหนึ่งทีโป๊ะโป๊ะ ชาร์จเพี้ยเข้าไป skill 2ปั๊บ โรลิออนยกไปกลางวงล้อมอีกแล้ว ปล่อยผมไป ซาต้า ปึ๊บปั๊บปั๊บตีตีหน่อยสวยครับผม โอ้ย เออร์โลมันกลับมาเอาอีกเหรอเนี่ยทำไมมันอยู่ยงคงกระพันขนาดนี้ ผมคิดว่าเกมนี้ผมหลังจากที่ผมได้ Firestorm Bow แล้วผมน่าจะต้องรีบออกเป็นตัดเลือดนะผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่ sustain เยอะมากเลยนะครับผมแล้วซาต้าเป็น support นะครับในฝั่งตรงข้ามเงินหนึ่งด้วยนะ ถ้าเล่นสายธนูก็จะหนุกๆหน่อยนะครับผมตีเร็วฟอร์เรนอยู่ข้างล่างนะ โอเคครับได้ Firestorm Bow แล้วนะครับผมเราก็จะขึ้น Curse of Death นะหลังจากนั้นก็น่าจะต้องรีบขึ้นทอยเลยนะครับเพราะว่าเป็น2ตัวเลยนะครับ โรลิออนซาต้าแต่ที่สำคัญซาต้าซับเงินหนึ่งด้วยนะฮะอันตรายสุดๆตีไวเหมือนกันนะเนี่ย จะไม่ไวได้ยังไงล่ะออกธนูมาขนาดนี้ เอาล่อยังไง skill หนึ่งไปฟุบ skill สองตีเป็นมุม skill สองอีกที ได้มุมแล้ว ได้มุมที่ดีก็ชาร์จเลยหนึ่งทีแล้วกันปั๊บ1,200นะครับไม่ใช่เบาๆเหมือนกันนะ แรงใช้ได้ skill last shot ไปอย่างแม่นยำ ผมว่าเออร์โลน่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่านะ
Is the dragon's song.
เอามังกรก่อนก็ได้นะครับผม เป็นตัวที่เล่นสนุกนะครับแล้วก็เท่ที่สำคัญถูกมากนะผม น่าจะเล่นกันรัวๆนะใน rank ใช้ skill สองไปแล้วด้วย
I am the sword of the silent.
ก็ว่าแล้วเขาจะต้องมี skill หนีแล้วละครับไปช่วยข้างล่างกันดีกว่าครับผม ฟอเรนติโน กากบาทกลางวงล้อมปุ๊บชาร์จแดด ดีนะแดดทันโหเกือบไม่ทันเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห creep หมดเพื่อน <laughs> พอเลย หยุดกันแค่นี้ ครับ การเงินก็ไม่ได้แย่นะเงินผมก็นำฝั่งตรงข้ามเยอะอยู่
The fanged sword will be swallowed by the waves.
เราต้องเก็บ stack 4จตุรทิศให้ได้นะครับผม skill หนึ่งไปปุ๊บ เอ้ย เอ้ยเอ้ยขาดมุมล่างมุมล่าง2มุมเลย อ้าวติดคือไม่ได้ติดคือตกเครื่องไอ้เหี้ยโดนกระสุนเอลสูเข้าไป ผมเป็นแดนซ์เลยนะครับผม แล้วเราอาจจะอยู่ข้างบนนะเนี่ยผมว่าแต่มีไวโอเลตครับผมจะเอาครับผมบอกเลยว่าผมจะกากบาท ulti ดักไปหนึ่ง step ปุ๊บแล้วก็ชาร์จเข้าไปเพียงเข้าไปแล้วฟันโดนไปดิ เฮ้ย combo มันก็หล่อเท่เหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับ tachi ผมว่าตัวมันเท่จัดเลยนะเอาจริงๆอ่ะเฮ้ยโดนเดอร์โอ้โหเสียแข่งฟรีอีสปอร์ต ได้ช็อตฮาไปหนึ่งทีนะเพื่อน ฟาร์มไปครับ สกอร์ 4 kill ก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะ <laughs> ถือว่าเป็นป่าที่ดี และตัดเลือดแล้วด้วย เราขึ้นทอยเลยครับเจอกับซาต้าเนี่ยยังไงก็ต้องมีทอยนะลอง 1-1 กับซาต้าดูหน่อยแล้วกันนะครับอยากรู้ว่าตัวมันจะเก่งขนาดไหนเหมือนกันเข้าไปปุ๊บ skill หนึ่งปั๊บโดนไหม ฟันกากบาทชุ่มช่ำชุ่ง ชาร์จ โอ้โหชิบหายแล้วครับผมอย่านะอย่านะช่วยผมด้วยกดแข่งรอเลยครับตีแหลกครับช่วยผมด้วยครับ skill หนึ่งไปชาร์จเพียงเข้าหน้ามึงอะมาดิวัยรุ่นโอ้โห คึกไปหน่อยขออภัยนะครับผมพอดีโดนไล่มาแล้วได้สวนกลับอารมณ์มันก็เลยจะมีเป็นเรื่องธรรมดา รู้สึกว่าตอนแบบปลดปล่อยดาบเนี่ยเวลาเราตีนะครับผมมันจะได้เกาะแล้วก็เลือดแบบเด้งรัวๆเลยนะ เรียกว่าต้องสู้อะเล่นเหมือนฟลอเรนติโน่ครับผม <laughs> ต้องใจสู้หน่อย ถ้าใจป๊อตนี่ไม่ไหวนะเล่นกับ tachi ไม่ถูกใจสิ่งนี้ โอ้โหเงินผมนำเยอะมากเลยนะครับ กอก็สวยด้วย512 5,600นะเงินผม อยากลองของว่าวัยรุ่น ข้างล่างเนี่ยวัยรุ่นตายเปล่า อยากลองของว่ะ กากบาทชุบชับชับปุ๊บ skill หนึ่งโหหนีไปเลย ช่างเป็น skill ที่น่ากลัวจริงโอ้โห3 stack ฟันโคตรไวครับผม ถือว่าเป็น ulti เปิดที่ดีเลยนะสำหรับ tachi นะครับเอา ตีตีตี แดดแดดชุบชุบ โอ้ยกลางโล่สวยเพื่อนแต่ไม่มีคลิปแล้วแต่ก็ตีป้อมได้อยู่ผมจะพยายามตีป้อมให้นะแต่ไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหนอย่าคาดหวังเยอะนะ7 วิ ulti ครับผม ซาต้า อ้าวหวัดดีวัยรุ่น โอ้โห ห้าวเกินนะวัยรุ่นบางทีอะกากบาทเป็นตัว X อะ ชาร์จแดดเข้าไปนี่ไง Onslaught โคตรเท่ตอนมันชาร์จดาบอะทุกคนผมแม่งโคตรถูกใจสิ่งนี้เลยว่ะนึกว่าเล่นอาดูอินที่ไหนได้ tachi โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เป็นเมโลดี้เราถอนนะตัวนี้มันค่อนข้าง true damage นะครับผมเพราะงั้นผมคิดว่าผมไม่ต้องออกจากเกาะนะ เราก็ออกของกงของกันอะไรนี่ก็ได้นะครับผม
The blowing wind and the falling blossoms are this island's song.
คินี่ไม่ต้องนะ หรือถ้าอยากได้ damage ก็ดาบแดงครับผม ว่าผมก็อยากลอง damage เหมือนกันว่ะผมลองดาบแดงเลยแล้วกันนะ วาเดซาต้า แขนเออร์ลประคับในดาบ
Like a river in spring,
ใช่เหรอมันก็เป็นจอมยุทธธรรมดาเนี่ยแหละเพื่อนมันไม่ได้เอาแขนเออร์ลมาหรอก โอ้เออร์ลร้องไห้กับสิ่งนี้แล้วเนี่ยโห น่าสงสารจริงๆนะครับมีคนเข้าใจผิดว่าดาบของ tachi เป็นแขนของเออร์ล เศร้าเลยคนออกแบบนี่รู้สึกผิดหวังกับสิ่งนี้สวย ตีมุมตีมุมตีมุม กากบาทเป็นตัว X แล้วก็ชาร์จโซนข้างหลังเข้าไปไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าช็อตนี้ผมมาช่วยแล้วครับ ตีธรรมดาได้เลยครับมาดิครับวัยรุ่น โอ้สงสารว่ะ <laughs> tachi ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเออร์ล damage ก็ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะครับผมสำหรับ tachi น่าจะเหมาะสำหรับการไปเล่น offlane มากกว่าแหละ แต่ก็พอเล่นป่าได้นะ สี่จตุรทิศสี่จตุรทิศสี่จตุรทิศชาร์จทุกเช้าเราชาร์จกากบาทอีกหนึ่งที ทุกชาร์จเราชาร์จอุ้ยแรงแรงแรง 2004เฮ้ย แรงเหมือนกันนะเนี่ยวัยรุ่น tachi มีใครทันเปล่าวะทุกเช้าเราชาร์จ <laughs> สมัยนี้ก็ยังรู้จักกันอยู่ไหมครับเนี่ยทุกเช้าเราชาร์จเนี่ย แล้วก็ยังสวยครับเดี๋ยวผมหาดาบแดงก่อนแล้วกันนะ จะได้แบบ แรงๆ มาดิวัยรุ่นก็มาดิวัยรุ่น ต้องหัวมาดิครับไวโอเลตนี่ไงเราลงไปแดนซ์
Dust, please keep them warm.
จะได้ดาบแดงแล้วเพื่อนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะได้ลองของแล้วว่าไงฟอร์เรนอยากลองของปะล่ะ ปิงฟันเข้าไปอุ้ยดึงกลับมาแล้วโดนไปดิครับคาบอกเกมไหม
Redeeming your lost
ดาบแดงพี่มาแล้วฟันเข้าไปโอ้โห ไม่ปราณีจริงเลยนะครับ tachi ตัวนี้ MVP ก็น่าจะเป็นของผมอยู่แล้วนะผม ไม่น่าจะเดายาก ไอ้มันก็เล่นป่าได้เหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าสายธนูหรือว่าสายโซลิเวอร์เนี่ยจะดีกว่านะ ดูกันครับไอ้ MVP จริงๆด้วยนะผมชนะต่อเนื่อง9ตาด้วยนี่ก็เป็นการรีวิว tachi ใน rank con ต้นๆนะครับผม
It's a pity that life and death are at odds.
damage ก็ถือว่าแบบ ปกตินะไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะผม 29.5% เลยนะครับผมรับความเสียหายอยู่ประมาณ 24.3% นะ มาดู set item กับสกอร์ MVP ตอนจบเกมของผมดีกว่านะครับผมค่า9ตาย1 assist 11นะครับ MVP 15.1 เลยนะครับผมนี่ก็เป็น set item ของผมนะครับที่เอามาเจอกับเออร์รอนะทำ damage 29 รับ damage ไปอีก24 ก็เยอะเลยนะครับ teamfight 87 เลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการรีวิว tachi ป่าใน rank Con ต้นๆนะครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เสียงเพลงตัวละครมันเหมือนเสียงเกมเลยนะครับเนี่ย